พอประเทศไทยเนี่ยกำลังซื้อหดตัวลง และยังไม่สามารถที่จะสร้างกำลังซื้อหรือออกไปในโมเดลธุรกิจใหม่ของประเทศ เพื่อเป็นการสร้าง จี ดี พี per capita ของคนไทยให้ได้เนี่ย ประเทศไทยคงอาจจะเรียกว่าการแข่งขันมันจะมันจะเรียกว่าแดงมากแล้วนะครับเราก็แดงแดงเดือดเหมือนถึง Red Ocean นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือต้องมองออกไปนะครับว่าจะไปในประเทศที่มีโอกาสเติบโตได้อย่างไรนะครับซึ่งจริงๆแล้วเรามีก็เลยคิดอย่างที่พี่โจ้ทักไปนะครับคือการมองนอกออกไป จริงๆแล้ววิสัยทัศน์ท่านประธานเจริญเนี่ย ผมเองเข้ามาที่ BJC เมื่อ สิบหก ปีก่อนเนี่ยนะครับ สิบสี่ ปีก่อนก็ไปลุยที่เวียดนามแล้วไปลุยในเวียดนามที่เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้าย ของการไปได้ธุรกิจที่เวียดนามในราคาที่เหมาะสมอยู่นะครับซึ่งเราเรียกเรียกว่าการที่เดินไปปูฐานที่เวียดนามในวันนั้นก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกนะครับพอไปเดินปุ๊บเนี่ยในกลุ่มก็เริ่มมีการไปขยายที่เวียดนามมากขึ้นในลาวในกัมพูชานะครับซึ่งก็ถือว่าพอได้เวียดนามและลาวกัมพูชาก็เป็นจุดที่เชื่อมโยงกันไปตอนนี้ในปัจจุบันนี้ครับพี่โจครับเราต้องมองไปในประเทศที่มีมีอัตราการเติบโตสูงนะครับอย่างเช่นลาตินอเมริกาเองนะครับหรือประเทศตะวันออกกลางเองทั้งหลาย
โอ้เราไปถึงนู่นเลยเหรอครับครับใช่
พยายามแต่ว่าคงไม่ได้ไปตั้งฐานการผลิตครับแต่ว่าพยายามจะเชื่อมโยงในเรื่องของการค้าก่อนนะครับเพราะว่าการที่ไปลุยโดยการใช้เงินลงทุนนะครับหรือไปตั้งโรงงานผลิตที่นู่นเองหรือไปตั้งห้างค้าปลีกที่นู่นเองในในช่วงเริ่มต้นนั้นก็มีความเสี่ยง เราไปก็คือไปใช้การค้านำครับเหมือน BJC สมัยก่อนก็เริ่มจากธุรกิจ trading นะครับพอ trading ไปมาก็มีการเห็นว่า demand ประเทศไทยมีต้องมีการตั้งโรงงานขวดแก้วขึ้นก็เลยเป็นการจับมือกับบริษัทออสเตรเลียและสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยตั้งโรงงานขวดแก้วอัตโนมัติแห่งแรกในประเทศไทยเมื่อเจ็ดสิบปีก่อนก็คือที่โรงงานไทยกลาสเนี่ย ยกตัวอย่างผมอย่างกำลังจะไปซาอุเนี่ยนะครับเรียกว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับเงิน Sovereign Wealth Fund ของประเทศเขาแต่การไปอันหนึ่งที่ทางทางคุณพ่อท่านพูดอยู่เสมอเนี่ยคือต้องไปหาคู่ค้าที่ดีก็ต้องเรียกว่าเราโชคดีนะครับไปเวียดนามเนี่ยเราได้ partner ที่ดี นะครับในการที่จะไปได้ผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนนะครับคอยป้องกันหลายๆอย่างให้ได้นะครับก็เลยเรียนโจ้ว่าอย่างไปประเทศไหนเนี่ยเราก็จะยึดว่าต้องมีคู่มีเพื่อน ที่สามารถเชื่อใจได้ในระดับหนึ่งในการที่จะไปนะครับ คือเรานึกว่าเป็นกลุ่มทุนใหญ่แต่ว่าทุนใหญ่เราก็จิ๋วมาก เราเป็นปลาเล็กๆเท่านั้นเอง ในบ่อน้ำตลาดโลกที่เราจะจะไป ถ้าเราเองยังจับมือกันไม่ได้เนี่ยนะครับประเทศไทยยังไม่สามารถที่ทำให้พวกเราจับมือกันเองไปได้เนี่ยนะครับเราจะคงไม่สามารถแข่งขันกับใครได้ละจริงๆแล้วในส่วนที่พี่โจ้แตะมาเป็นเรื่องสำคัญนโยบายทางคุณพ่อทางคุณเจริญท่านเองเนี่ยก็จะแนะเสมอว่าในการค้าเนี่ยเราต้องพยายามที่ทำให้ในเรื่องของบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กซึ่งเป็นบริษัทที่จริงๆแล้วเนี่ยเรียกว่ามีกรอบป้องกันกับความผันผวนของโลกน้อยกว่า เราเองจะเข้าไปช่วยได้อย่างไรนะครับซึ่งในส่วน Big C ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นเราทำมาเงียบๆนะครับเข้าไปช่วยในเรื่องของการพัฒนาสินค้านะครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ในเรื่องของการพัฒนาสินค้าเกษตรเองนะครับเราเราเข้าไปทำอยู่ในการปลูกนะครับผักสดผลไม้ต่างๆปลอดสารทั้งหลายเนี่ยเพื่อให้สามารถที่ได้เป็นสเปคที่เข้าห้างได้สามารถส่งออกได้นะครับถ้าเกิดมีจุ่มสหกรณ์ตั้งแต่ภาคเหนือไล่ไปอีสานต่างๆหรือภาคใต้ก็ตามเนี่ยเราช่วยกันมาอยู่นะครับคราวนี้ในเรื่องของการที่จะ ธุรกิจที่เป็นการแปรรูปตรงนี้นะครับเราเองก็พยายามที่เข้าไปช่วยในเรื่องของการที่จะปรับในเรื่องของดีไซน์นะครับคุณภาพนะครับแล้วก็เอาในส่วนตรงนี้เป็นตลาดเรื่องการส่งออกนะครับแล้วบางอย่างเราอาจจะเข้าไปถือหุ้นด้วยนะครับเพื่อให้ธุรกิจมีความเข้มแข็งกันมากขึ้นครับพี่โชคครับผมเลยเรียนพี่โชคว่าจริงแล้วเนี่ยยังมีช่องทางอีกเยอะแต่ว่ามันก็ยากอะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทขนาดใหญ่กว่ากับบริษัทขนาดเล็กกว่านั้นเนี่ย มันก็เรียกว่ามันก็จะมีความเกรงๆกลัวๆกันอยู่นะครับเพราะว่าเราอยู่ใน mindset ที่เรียกว่าเอาละเรากลัวคนเรากลัวกันเองเนี่ย มากกว่าที่เรากลัวจากข้างนอกผมเองตอนนี้ถ้าเกิดว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะทำให้ได้เนี่ยเราอยากจะกลัวกันเองน้อยลง เรากลัวข้างนอกนะครับว่าที่ยืนของประเทศของธุรกิจในประเทศไทยจริงๆจะไม่มีที่ยืนอยู่แล้วออนไลน์ก็คือมาเพื่อ disrupt อะนะครับในส่วนของธุรกิจออฟไลน์ก็คือต้องตั้งรับ คือรับคนละแบบนะครับเขามา disrupt เราแน่นอนเขาเผาเงิน เขาไม่นึกถึงกำไร เขานึกถึงต้องการหาลูกค้าเพื่อให้ธุรกิจมันใหญ่ขึ้นมาแล้วหวังว่าจะเป็น winner take all คือเอาละ ใช้สายป่านให้ยาวที่สุดเพื่อล้มล้างยักษ์ใหญ่ในธุรกิจอยู่เพื่อที่ตัวเองจะได้เรียกว่า benefit ทั้งหมดของตลาดเข้ามาคราวนี้คำถามคือบริษัทที่ต้องตั้งรับก็ต้องตั้งครับ คือเราเป็นออฟไลน์แล้วก็ต้องไปออนไลน์ คนเขาเป็นออนไลน์เขาก็อยากมาออฟไลน์คือนักธุรกิจก็คิดคล้ายๆกันอย่างนี้ครับพี่โจครับก็เลยต้องมีสิ่งที่เราตอนนี้เราทาง Big C เองก็พัฒนาในเรื่องออนไลน์เราเปิด Big C App นะครับเรียกว่า Big C Plus นะครับ
คือทาง BJC มีมีมีแผน ห้า ปี ถ้าสมมุติ ห้า ปีจากเนี้ยคุณอัศวิน ถ้าถ้าตามความฝันเลยเราจะเห็น BJC Big C หน้าตายังไงครับ
จริงๆจะเห็นการค้าจากต่างประเทศเยอะขึ้นนะครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าไทยไม่ปรับตัวเนี่ยมันจะเล็กลงมาละ เล็กลงทั้งในตลาดเล็กลงทั้งในส่วนของการค้าในบริษัทไทยที่ออกไปได้ก็ตามนะครับและเล็กลงนะครับในตลาดโลกเคยเรียนว่าจะเห็นสัดส่วนของการค้าจากเวียดนามมากขึ้นนะครับผมเองคุยกับทางทีมงานตลอดว่าอาจต้องย้ายสำนักงานใหญ่เนี่ย จากสุขุมวิทสี่สิบสองเราไปนั่งที่โฮจิมินห์กันแล้ว
โอ้
นะครับแต่ว่าทุกทุกคนก็ก็จะเริ่มเริ่มกลัวๆเกรงๆกันบ้างนะฮะแต่ตอนนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าอีก สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดเขาทำได้ดีขึ้นมาจริงๆเราต้องรีบยกมือกันย้ายตัวเองไปอยู่เวียดนามศูนย์กลางความเจริญแห่งใหม่ในอาเซียน ผมเองยังไม่อยากให้ถึงจุดนั้น ผมเชื่อวันนี้ประชาชาติธุรกิจเนี่ยช่วยจุดประกายและช่วยกระตุ้นกันนะครับเอานักคิดหลายท่านมาช่วยกันเนี่ยคือไม่อยากให้คนไทยนิ่งนอนใจแล้วครับเราทิ้งเวลาไปเป็นนาทีเป็นชั่วโมงอย่างนี้อีกไม่ได้แล้วนะครับต้องร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านสอนขึ้นมาคือว่าการที่เข้ามาบริหารธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยต้องลงลึกและรู้จริง นะครับแล้วก็ลงลงลึกรู้จริงสิ่งนี้อีกอันนึงที่ท่านสอนอยู่ประจำเนี่ยคือมันก็ท่านก็ไม่ได้ใช้คำว่า risk management นะครับแต่ท่านสอนคือให้มองว่าถ้าเสียที่สุดเนี่ยยังยืนอยู่ได้ป่ะ นะครับตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นกรอบในการการความคิดนะครับก็เป็นสิ่งที่พวกเราก็ทำกันอยู่ที่ BJC Big C ครับ